สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมา พูดเกี่ยวกับ ภาษาด้านการเงินเนาะ ง่ายๆเลยวันนี้3ข้อเนาะ ก็อยากจะให้เอามาลอง ใช้ดูเนาะ ก็พูดง่ายๆก็ได้พูดง่ายๆเกี่ยวกับภาษาการเงินก็คือว่าฉันรักเงินฉันรักเงินฉันรักเงินแค่นี้แหละครับฉันรักเงิน เงินรักฉันเงินรักฉันเงินรักฉัน ฉันมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือฉันมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ เงินเข้ามาหาฉันในช่วงเวลาในยามที่ฉันจำเป็นต้องใช้ เงินจำเป็นต่อชีวิตฉัน ฉันได้รับเงินจำนวน นี้เรียบร้อยแล้ว ขอให้ เอามาลอง ใช้ต่อนะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ภาษาด้านการเงินครับ มันทำให้เราแบบมีพลังแล้วรู้สึกขอบคุณเงินที่เราได้ใช้ แค่เราพูดประโยคสั้นๆแค่นี้ก็ได้พูดตอนเช้าเนาะขอบคุณเงินอะเนาะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณแม้กระทั่งเงิน50สตางค์ เงิน2บาท เงิน5บาท เงิน10บาท แล้วก็เงิน20บาท เงิน50บาท เงิน100บาท แล้วก็ เงิน500บาท แล้วก็เงิน 1,000 บาทนี่แหละครับ ขอบคุณทุกสกุลเงินเลยที่เข้ามาให้เราได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ขอให้เราได้สำนึกรู้คุณกับเงินนะครับ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองเนาะ ขอให้เอาลองไปใช้ดูนะครับ คือเราต้องสำนึกรู้คุณต่อเงินต่อทองที่เราได้ใช้ทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ของเรา มันก็จะให้เป็นพลังงานดีๆเนาะเป็นพลังงานดีๆเป็นพลังงานที่เราสามารถที่จะทำได้ทำกับ เงินที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เนาะ แค่นี้เราก็สุขใจแล้วแหละไม่ต้องไป บอกที่ไหนครับบอกเงินนี่แหละบอกรักเงินนี่แหละ รักเงินทุกวันที่เราได้ใช้แหละครับ ก็อยากจะ ให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ